กับข้าวครับ กับข้าวเช้ามื้อนี้ เฮ็ดหยัง เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันครับ กลับกล้องก่อน ใส่ขี้ด้วย ใส่ขี้นำ นะครับ แล่แล้ว สับ สิฟัก ปอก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  หั่นก่อนก็ได้ ยังแล่ไก่ บ่ได้ฟักโดน ฟักเอาพ่อใหญ่เฒ่ามันสิกินนำได้ บ่มีแข้ว ผู้เฮ็ดหน้าก็บ่ทันล้างดอก ฟันก็บ่ทันแปรง ผักนี้ครับ หั่นออก หั่นออกซะเป็นตอนเป็นตอน มันจั่งสิบ่เป็นยุ่ง ยามฟักแล้ว เอาจั่งซี้เลย เป็นยุ่ง เป็นเคียเลย ฟักเนาะ มันใช้เวลาฟักโดน แบบนี้ยังฟักบ่โดน เนี่ย ถ้ามันมุ่นแล้ว แหลกแล้วก็ขึ้นมาจั่งซี้เลย เกลือ หมักเกลือเล็กน้อย โรย
เอาผักมา คุณย่าใส่น้ำ
เลือดเกลือ เพี้ยลงไป ซอยหอม หัวบัว หอมเอ้ย หอมบัว มันคือซอยหัว บางๆ คือจั่งใจอ้าย หมุนปุยเลย เอาหัวใส่ไปด้วย ใครไม่กินหัวก็ไม่ต้องใส่ ค่อยใส่ ค่อยกิน ปรุงครับ ปรุง พริกใส่ก่อน พริกก่อน ปลายทัพพี บ่ใส่เบิดดอก โหด พริกสดกินกับเอา คั่ว ช้อน สองช้อน ไอศกรีม สาม สี่ แล้วแต่คนมักใส่หน่อยใส่หลาย แนวนัว แค่นี้พอ ประมาณกับเนื้อที่เฮามี สิออกมานัวๆ แซ่บๆ ใส่ถุงมือคั่นเอา จั่งสิเข้ากัน ถุงมือถุงยาง ถุงหิ้วก็ได้ เนี่ย นวด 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 เข้ากันง่าย ว่าไงไอ้เหมียว ไอ้เหมียวคือนางเหมียวน้อยนี่ โอ้ย นางเหมียวตัวนี้ นางน้อยตัวนี้ นางเหมียวน้อย
มันไปยัง นมเย็นลงมาท่านม
ชิมดูสิ นัวแล้ว เพิ่มความเข้มข้นนิดหน่อย คน คนคนนิดนึง ไผขายก็รสชาติแบบนั้นล่ะ เพราะว่าใส่ปากหลายคน <laughs> อันนี้เฮ็ดกินเอง เอาเข้มข้นขึ้นมาเลย ชิมอีกหน่อยกันนะ คือแล้ว ใส่มาครับ ผักลงไป แล้วสิเอามาโห้ยหน้าก็ได้อยู่ ก็พร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ มืดอึมครึมเลย รสชาติจืดนิดหน่อย เอามาเข้มข้นนัวอยู่พี่ น้ำแจ่วพี่ อันนี้ทอดตั๊กแตน ส้มผักเสี้ยนครับเช้านี้ กินนำกันครับ เอา เจ้า
ไม่ทันละ
แซ่บๆ